รีโว่ออโต้ยกสูงฟรีดาวน์ผ่อนสบายป๋ายะจัดให้อีกแล้ว ทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีเอาใจคนรักโตโยต้ารีโว ยกสูง Prerunner นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปีอย่างเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปี สิบแปด สิบเก้านี่แหละครับรถมาใหม่ไม่น้อยผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋าขับมันขับสนุกต้องคันนี้เลยสำหรับคนรักรถโตโยต้านะครับพี่น้องครับเอาใจสายรักโตโยต้าเนาะมือนี้เนาะมาป๋ายะพาชมครับคันนี้สีขาวสุดหล่อสุดสวยนะครับผมปี สองพัน เอาลืมอีกแล้วนะครับอ่ะมาพร้อมกับไฟหน้าหล่อๆใส่แม็กจัดทรงเป็นล้อเวลแม็กใหม่ยางใหม่จัดให้หนึ่งชุดเอาไปฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับค่างวด แปดพัน บาทตลอดสัญญาไม่อยู่เก้าหมื่นโลนะครับผมนี่รายละเอียดนะครับอ่านตรงนี้นะรายละเอียดนะครับนะเอาพูดเยอะไม่ได้เพราะว่าอยู่มันบล็อกบอกไว้นะครับพี่น้องครับพี่น้องก็สิถามว่าเป็นอย่างคือบ่บอกพาราพารามันเว้าบ่ได้มันเว้าบ่ได้บ่แม่นบ่บ่อยากบอกบางเทื่อมันมันมันก็เว้าบ่ได้บางเทื่อมันก็ลืมบางเทื่อมันก็บ่ฮู้รถเดิมรถสวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับอากาศเอาแห้งพี่น้องรับชมอยู่ทางไหนนะครับผมคอมเมนต์บอกแน่นะครับผมอากาศบ้านพี่น้องเอาคือทางสะเกียวบ่นะครับตอนนี้เหงื่อไหลเป็นทะเลแล้วสิเมื่อบ้านไปอาบน้ำใหม่แล้วพี่น้องครับโลบาสวยงามนะครับท้ายเดิมดากเดิมนะครับมีการชนท้ายพร้อมนะครับมีการชนท้ายดากเดิมท้ายเดิมเด้ออย่าสิเปิดให้เบิ่งนี่นะครับผมกระบะสวยงามรถรับประกันเลยบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำบ่ตีลังกาเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยโตยกสูงได้เกียร์ออโต้นำนะครับคนค้าคนขายเถ่าแก่ไฮเถ่าแก่หน้าเถ่าแก่สวนนะครับกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาเปร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประหมอกประมงทุกอาชีพจัดได้หมดครับพี่น้องครับจัดได้เหลือจัดได้เกินต้องโตโยต้านี่แหละพี่น้องครับนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สองข้างเห็นบ่ไม่เก่าไม่เก่าหมื่นโลนะครับผมนี่กุญแจรีโมทนะครับผมนั่นเกียร์ออโต้โอ้ยรถอีหยังคือมันงามเถอะเนาะป๋าเนาะเออรถป๋ายะนี่มันมีแต่คันงามๆอีหลีนะป๋าบ่ได้โม้ป๋าเว้าเห็นบ่ป๋ากับผ้าพี่น้องเบิ่งเห็นบ่พี่น้องก็สิมาว่าป๋าตัวป๋าโกหกจังไดเนี่ยอันนี้มันบ่เป็นตาโกหกกันหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับโกหกไปพี่น้องซื้อไปเว้าว่าตรงตามที่เว้านะครับพี่น้องก็เสียใจแล้วเนาะด่าปล่อยป๋าไปยังสั่นป๋าสิไปอยู่จังไดสินอนหลับบ่ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ห้องเครื่องเดิมโรงงานสวยงามเอาไปฟรีดาวออกรถศูนย์บาทผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญาป๋ายะใจดีจัดให้เป็นกำลังใจป๋าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แชร์ไปครับผมแก้ว